สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีแอปมาแนะนำนะครับ เป็นแอปออนไลน์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครนะครับ สมัครง่ายๆนะครับ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับ วิธีการสมัครก็แค่มีเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณในช่องแรกนะครับ แล้วช่อง 2 ช่อง 3 ให้ใส่ชื่อนามสกุลให้ตรงกับชื่อธนาคารของคุณนะครับ แล้วอันที่ 3 เอ้ยขอโทษครับ อันที่ 4 ก็คือธนาคารนะครับ 4 กับ 5 เนี่ยคือธนาคารนะครับ แล้วก็เลขบัญชีธนาคาร แล้วคุณก็กดสมัครสมาชิกฟรีเลยนะครับ แล้วมันจะมีรหัสผ่านมาให้คุณแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วคุณก็เอาเข้าไปสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ท่านจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ท่านเจอหน้าตาแบบนี้แล้ว ท่านจะฝากจะถอนจะอะไรก็ได้เลยนะครับ โอนเข้าเล่นก็ได้นะครับ ก็มีแอปหลายแอป มีให้เล่นมากมายนะครับ เสือมังกร บาคาร่า บอล ยิงปลา หวย สล็อต ชนไก่มวย มีครบนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็วิธีการฝากเงินนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ท่านก็คัดลอกแล้วก็โอนไปเลยนะครับ นี่คือหน้าตาการถอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาอธิบายการสมัคร แล้วก็ให้ดูหน้าตาเว็บเป็นยังไงนะครับ เว็บนี้สามารถโอนได้จริงนะครับ ถอนได้จริงนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับเว็บใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ